เด็กใหม่ครับ เก้าเดือน กำลังสดครับ ลงดินสองสามรอบครับ คารมไม่เร็วมาก ไม่หนักเท่าไหร่ ก็พอดูได้ครับ ปูอย่างเดียว นะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานลูกที่บ้านนะครับ ก็เลยแบ่ง พี่เขามานะครับ ก็เลยมาดู ว่าเป็นไงบ้าง นะครับ ก็อยู่ในระดับ หนึ่งนะครับ ระดับยังไม่ดีมากนะครับ ก็พอยังพอยังได้ฟังบ้างอยู่ นะครับ พอยังได้ฟังบ้าง พอยัง ได้ยินเสียงนะครับ นะครับ อันนี้ก็ โอเคอยู่นะครับ ก็เอามาไม่นานนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ เนี่ยพอจะไปแล้วจะ มาขัน เอาเร็ว อืม อ่า นี่ครับสำหรับคนที่ไม่มีชานนะครับ ขึ้นกรงไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบ นะครับ ใจเย็นๆนะครับ เราต้องเข้าใจนกด้วยนะครับ เพราะว่านกเอาไปแล้วมันจะเล่นเลยไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่นกต่อ นะครับ มันเป็นนกรุ่นต่อให้มันอายุเป็นปีก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเรายังไม่ได้ฝึก เรายังไม่ได้เข้าคอร์สมันก็ มันมันยังไม่เป็นหรอก ครับ ดังนั้นฝากทุกท่านด้วยครับ นะสำหรับท่านที่มือใหม่เข้ามาในวงการนกที่ชอบในวงการรักนกแล้วนะครับ ก็อยากจะ อธิบายเข้าใจให้ให้ดูนะครับ ให้ฟังนะครับ ให้เข้าใจนะครับในจุดนี้นะครับ บางทีซื้อนกไปแล้วนะครับ บอกว่านก เล่นไม่ได้นะครับ แต่ไม่ได้ซื้อนกต่อนะครับ ซื้อนกกรงรวมบ้างนะครับ นกใหม่บ้าง นะครับ เอาไปลงดินเลยมันค่อนข้างจะยากครับ นะต้องฝากทุกท่านด้วยนะครับเพื่อที่จะเข้าใจในในจุดนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นนกใหม่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันขึ้นนะครับมันไม่มีตัวคุมนะครับไม่มีตัวคุมมันก็สามารถขึ้นได้แต่สำหรับนกที่มีตัวคุมแล้วมัน มันตัวไหนที่มันกดมันคม มันนะครับ มันก็ไม่กล้าขึ้นนะครับมันก็กลัวนะครับดังนั้นก็แยก นะครับ ลองดูครับลองพิจารณากันดูนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ก็ตัวนี้ผมให้เสาพี่มาแล้วก็ลูกตุ่มนี่ก็ค่อนข้างจะก็ใส่น็อตนะครับง่ายๆนะครับแต่ไปต่อนี่ใส่งี้ไม่ได้นะครับ อันนี้เพราะว่ามันจะไม่ได้ต่อง่ายหรอกนะครับเขาไม่มีเวลาฝึกนะครับผมก็เลยมาแวะมาดู นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ครับก็ถือว่า มารอบแรกแล้วก็โอเคอยู่นะครับมารอบสองก็ถือว่าดีดีขึ้นมาระดับหนึ่ง นะครับ นี่คารมก็ประมาณนี้ครับไม่ไม่เร็วมาก ครับ คารมป่าเลย นะครับ นี่เป็นลูกผสมนะครับ เป็นลูกผสม นะครับ ครับทีเด็ดครับทีเด็ด แต่เจ้าของเขาคิดว่าน่าจะแบ่งนะครับ นะเพราะว่าผมให้เขามาแล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ เอาเร็ว คูเร็ว อ่า ถ้ามันเล่นคนนะครับเราดีดนิ้วมันก็คูแล้วครับ ผมให้ลูกนกเขามาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ให้นกต่อเข้ามาตัวหนึ่ง เป็นพี่ในหมู่บ้านนะครับก็เป็นพี่ผมเมื่อก่อนก็เล่นสายพเนียดด้วยกัน นะครับ เมื่อก่อนก็เล่นสายพเนียดด้วยกันก็พาไปต่อผมไม่เคยต่อได้กับเขาหรอกนะครับนกพเนียด ไม่เคยเลยเขาเห็นเขาได้ก็อิจฉาเขา นะครับหนึ่งแต้มนี่ทั้งวัน ดีไม่ดีไม่ได้สักตัว ทุกวันนี้ต่อดินนู่น วางเอาไม่กี่นาทีก็ได้แล้ว นะครับ ปรับเปลี่ยนมาเยอะมาก อารมณ์ดีอยู่นะครับ คารมแบบนี้ลักษณะคนเล่นนี่ผมเดาไม่ผิดเลยว่าเป็น เอ่อคนที่มีอายุคือคนคนคนแก่คน